ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะพัชชา แล้วก็คู่จิ้นเต๋าและคชาขึ้นมาด้วย เชิญนะฮะ แม่วันนี้เป็นวันคู่จิ้นจริง
วันคู่จิ้นในคู่นี้จะจิ้
ค่ะ
ๆคู่นี้คู่นั้นก็จิ้นนะครับ
นกันด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะ คู่นี้นี่จะจิ้นกันด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวว้าย
ค่ะค่ะค่ะ
ฝั่งนู้นคู่จิ้นฝั่งนี้คู่จิ้มนะคะ
เดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี้
จิ้มอะไรวะจิ้มอะไร
อย่าเลย
ก็จิ้มเล่นอย่างเงี้ยจิ้มเฉยๆ
ๆ
ใจหายว่า
มาพูดถึงผลงานกันบ้างดีกว่านะฮะสองคน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะพัชชากับซานิเนี่ยเพลงซิงเกิลล่าสุดเนี่ยคือมีการ featuring กับรุ่นใหญ่ด้วย
ใช่
ค่ะ
ใครบ้างครับใคร featuring กับใคร
นี่ไง
อย่างเมื่อกี้
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไร
ตอนนี้
ของคนแปลกหน้า
ค่ะ
นะ
ของคุณนะคะ
ก็ไม่หายไปไหนเลยอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันค่ะชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Hello Stranger Project ค่ะ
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 ต้องไป featuring กับใครคะตอนนี้
ของซันนี่จะ featuring กับพี่อุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของพัชชา
ของ
พี่ตุ้ยธีรพัฒน์ค่ะ
ว้า วสุดหล่อบริหารผู้บริหารจะขึ้นซีนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วสองคนนะคะเต๋าพัชชาตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมก็ เดี๋ยว
อะไรยังไม่ได้ตอบกันเลย
ยังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่ได้พูดนะคะกรี๊ดละ
เราสองคนจะมีอะไรบ้าง
ก็นึกว่าคุณรู้หันไปถามเขาอีก
เราสองคนนะฮะจะมีคอนเสิร์ตครับผม
อ่า
ก็จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นด้วยกันฮะ
ชื่อว่าอะไรครับ
เต๋าคชา Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ตเขาหลังไปท่องข้อมูลมาบ้างนะ
ผมรู้ว่ามีคุณอยู่ผมก็หายห่วงแล้วฮะ
ฟัง คู่นู้นไม่มีเล่นอะไรกันบ้างเหรอฮะ
อะไรคะ
คู่นั้นไม่ได้มีเล่นอะไรแบบนี้บ้างเหรอฮะ
ปล่อยเขาเล่นไปเลยค่ะคนเข้ามาเยอะ
นะฮะ
ไม่ต้องอะไรนะดิฉันเห็นแฟนคลับคุณก็กรี๊ดและดอกเมื่อกี้
ใช่ถ้าเรื่องดอกจิ้มขอให้บอกแฟนคลับดิฉันชอบ
กลับมาเรื่องผลงานครับก็คือมีคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
คอนเสิร์ตครับ Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ตวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ครับผม
อะไรนะ
ก็ใกล้แล้ว
เต๋าคชา Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ต
หรือจะไฟครับใช่ครับผม
ชื่อเก๋เนอะ
หรือจะไฟหรือจะไฟ
ครับผมอ่ะวันนี้ฉลอง 12 ปี Nine Entertain นะเดี๋ยวขอตัวแทนคนหนึ่งให้เป็นคนอวยพรแล้วกันในรายการของเราครับ
ค่ะ ทำไมถอยกันหมดเลยล่ะ
เอ๊ะทำไมเหมือนจะนัดกันมาเหรอหรือว่ายังไง
นัดกันถอยเลยแล้วเหลือพัชชาคนเดียวยังไง
ดิฉันพูดเลยว่าดิฉันเป็นปูชนียบุคคล ของนักล่าฝันเอาเป็นว่าก็เป็นตัวแทนอวยพรนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
Nine Entertain ครบ 12 ปีแล้วนะคะก็ขอบคุณค่ะที่ดูแลพวกเราอย่างดีมาตลอดนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพวกเรานะคะนักล่าฝันไปเรื่อยๆนะคะรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะใครที่ดูอยู่ก็ติดตาม
ค่ะ
Nine Entertain กันนานๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินจาก AF ด้วยค่ะ
เต๋าคชาพัชชาและซานิด้วยนะครับ
ชาซานิโอ้โห นี่
AF เนี่ยก็อยู่กับเรามาทุกฤดูกาลเหมือนกันนะคะ
ทุกฤดูนะโอ้โหก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกรุ่นเลย